สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังใช้ 1 เดือนกับเจ้าตัว iQOO Z10 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก vivo และ iQOO ในปี 2025 ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับ 8,290 บาท จากราคาเต็มคือ 14,490 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ ทั้งแอปฟ้า แอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าข้อดีที่เจอเป็นอย่างไรบ้าง หลังใช้งาน 1 เดือนก็คือเรื่องของตัวบอดี้ครับ ซึ่งบอดี้ในการดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ในด้านของฝาหลังเนาะนี่ครับผมเขียนว่าตัว iQOO ครับ ซึ่ง iQOO เป็นแบรนด์จาก vivo นะครับผมตัวนี้นะ นี่ อันนี้ขอดีไซน์ผม ซึ่งดีไซน์ในการเก็บ detail ของตัวฝาหลังถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก ซึ่งพีชอบตัวโมดูลกล้องมาก ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ นี่ ในการทำตัวขอบตัววัตถุออกมา ถือว่าเพียงพอมาก กล้องหลังให้มาเป็นกล้องหลังที่มีความคมชัด 50 ล้าน แล้วก็มีตัว OIS ใช้เลนส์ของตัว Sony IMX 882 ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก พร้อมกับตัวที่ให้มาคือความบางของตัวเครื่องให้มาบางเพียง 7.93 มิลลิเมตรพร้อมด้วยน้ำหนักให้มาถือว่าเบาจริงครับ 199 กรัม กับตัวนี้บอดี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก ซึ่งเป็นข้อดีของพีแหละ เวลาจับรู้สึกว่าจับแล้วมันสบายมือจริงผมตัวนี้ พร้อมกับตัวนี้ให้มากับหน้าจอที่สีสันดีมาก หน้าจอ AMOLED ความคมชัด Full HD Plus 120 Hz กับหน้าจอสู้แสง 5,000 นิน แล้วก็หน้าจอ 6.7 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอ AMOLED ที่บอกเลยว่าสีสันทำออกมาได้ลงตัวจริง ขอบจอไม่ได้โค้งมนมากนะ ขอบจอคือออกแบบมาให้มีความโค้งมนเพียงเล็กน้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว iQOO Z10 นะครับ นี่ โคตรสวยอ่ะ บอดี้ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพง 1 ตัวแล้วก็พอร์ต Type C ซึ่งแบตให้เรามาเยอะจริง หลังจากพีใช้งานมาแบตก็ถือว่าอึดมากครับ ซึ่งเป็นมือถือที่แบตอึดจริงแบตให้มา 7,300 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้มาสูงถึง 90 วัตต์ครับ แบตอึดใช้งาน 1 วันเพียงพอมาก ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่าสุดจริงผมตัวนี้ใช้งานคือเป็นตัว Android 15 หรือว่าตัว Funtouch OS 15 ซึ่งเป็นพื้นฐานของ ROM Vivo งั้นบอกเลยว่า ROM นี้ให้มาเพียงพอมาก แรม 12 กิกบวกเพิ่ม2กิกกับความจุ 256 ซึ่งพีซื้อมา 8,290 บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงครับ ตัวนี้นะ นี่อันนี้ตัวครับผมหน้าจอ ถือว่าหน้าจอให้มา 110 Hz มีความ smooth จริงครับ แล้วก็ในการใช้งานต่างๆ ถือว่าครบจริง แล้วก็มีตัว Ultra Game Mode ให้เราครบ แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอได้ สามารถกดแอปได้ ตัวนี้ให้เรามาคุณสมบัติถือว่าฟังก์ชันครบจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็สามารถ support เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน6 ตัวนี้ก็สามารถ support ได้ ซึ่งพีทำการใช้งานมาในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ แล้วก็ support เครือข่ายคลื่น 5G ก็สามารถแชร์ hotspot ผมบอกเลยว่าพีชอบมากในการจับสัญญาณ hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่สามารถแชร์ทั้งเป็น Wi-Fi 6 ก็แชร์ได้ แล้วก็แชร์เป็น Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ก็ถือว่าทำการแชร์ได้อย่างง่ายและจริงผมนี่ครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมากับตัว CPU ที่มีความเร็วความแรงจริง หรือว่า CPU คือแรงจริงครับ Snapdragon 7s Gen 3 ความเร็ว Octa Core ความเร็วสูงสุดคือ 2.5 GHz ก็ถือว่าเพียงพอมุมมองพีนะครับ นี่ อันนี้คือหน้าจอแล้วก็ตัวเครื่องผม ซึ่งเป็นข้อดีแหละที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้าน ซึ่งพีทำการใช้งานมา ตัวกล้องบอกว่าให้เรามาดูดีมาก มีการถ่ายที่กลางคืน ซึ่งพื้นฐานมาจาก ROM ของ vivo นั้นบอกว่าคุณสมบัติของตัวกล้องถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ มีภาพคนนะครับ แล้วก็มีตัวภาพถ่ายนะครับ แล้วก็มีวิดีโอ มีเอกสารตัว Ultra HD แล้วก็มีเพิ่มเติมให้เรา แล้วก็มีการถ่ายที่ความคมชัด 50 ล้านผมตัวนี้มี Panorama มี Slow Motion มีโหมด Pro มี Super Moon ด้วย ถือว่าฟังก์ชันของตัวกล้องให้เรามาเยอะแยะมากมาย ซึ่งพีก็ไปสัมผัสตัวกล้องมาในการถ่ายรูปบอกเลยว่าสีสันทำออกมา หลังจากข้อดีใช้งานมันเงินถือว่า work จริงครับอุปกรณ์ในกล่องก็มีหัวชาร์จสายชาร์จ มีเคสให้เราเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ ถือว่ากล้องออกมาดูดีนะครับผมตัวนี้นะครับ สีสันดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวกล้องนะครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากครับ กล้องหน้าดีจริงนะ 32 ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือตัวกล้องนะครับ ดูดีมากครับผมตัวกล้อง โหกล้องดูดีอ่ะถือว่าทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอถือว่าทำออกมาได้ลงตัวดีมากผมอันนี้มุมมองพี่นะถือว่ากล้องสีสันดีแล้วก็เก็บ detail และความคมชัดของวัตถุทำออกมามุมมองพี่นะถือว่า work มากครับสำหรับการเล่นเกมเนาะของ CPU Snapdragon 7s Gen 3 ซึ่งพีเล่นเกม ROV มาในการปรับสูงสุดถือว่าสบายหายห่วงนะครับเกม Genshin Impact ปรับกลางๆไปหาสูงก็ถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมเกม PUBG Mobile ปรับเป็นสูงสุดกลางๆก็ถือว่าสบายหายห่วงมากเกม Free Fire และ Free Fire Max พีปรับเป็นสูงสุดถือว่ามีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับบอกเลยว่าเรื่องเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงแน่นอนแล้วก็มีฟังก์ชันของตัว game mode ครับแล้วก็สามารถทำการ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ได้ทุกแอปผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าเพียงพอจริงครับแล้วก็สามารถทำการ support เป็น L1 ผมให้เราเรียบร้อยถือว่าโอเคผมมุมมองพีมาดูว่าสีสันของหน้าจอในการเปิดรับชมตัววิดีโอจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งหน้าจอสามารถรับชมสูงสุดของตัววิดีโอเป็น HDR ซึ่งบอกเลยว่าเปิดเป็น 4K 60 เฟรม HDR ซึ่งเป็นในการ support ของมือถือสูงสุดณปัจจุบันนี้แต่พี่เปิดแค่ 2K 60 เฟรมก็ถือว่าเพียงพอแหละแต่ถือว่าเปิดได้สูงสุดขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากอันนี้เป็นข้อดีที่พี่ชอบเลยคือหน้าจอแค่หน้าจอก็กินขาดนะถือว่าตัว iQOO กับ vivo ทำตัวนี้ออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับอันนี้ให้ดูเลยว่าหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ ดูครับมุมมองของพีนะหน้าจอดูดีจริงครับผมตัวนี้นะ ถือว่าคุ้มนะ iQOO Z10 นะครับผมทุกอย่างถือว่า perfect จริงครับเล่นเกมดีตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลังถือว่า skin tone ดีมากผมแล้วก็ลำโพงหนึ่งตัวถือว่าเสียงดังฟังชัดพอสมควรนะครับนี่ใช้งานง่ายแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็มีให้เราเยอะแยะมากมายเช่นพีใช้งานฟังก์ชันของการย่อหน้าต่างเล็กตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยถือว่าให้เรามาจัดเต็มมากแล้วก็เนี่ยผมกด touch บอกเลยว่าง่ายดายจริงผมตัวนี้ให้เราติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็แบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถทำการแบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็แบ่งได้นะครับผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียบพร้อมจริงครับกับคุณสมบัติที่ครบจบจริงกับเจ้าตัว iQOO นะครับผม Z10 5G ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับนี้ขอบคุณครับ